คู่เราผลงานยังไม่ on air แต่ว่ากระแสในโซเชียลค่อนข้างจับจิ้นมากรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะดีใจที่แฟนๆทุกๆคนชื่นชอบในเราสองคนค่ะดีใจมาก
งงไหมทำไมอยู่ดีกระแสมันมาขนาดนี้
ไม่งงหรอกครับ
โอ้
ก็ เขาอาจจะ
พีพีหน้ายังงงอยู่เหรอ
ไม่เขาอาจจะเขาอาจจะเห็นอะไรบางอย่างในตัวของน้องก็ได้แบบเป็นความน่ารักความสดใสอะไรอย่างเงี้ยแบบที่อย่างที่ทุกคนเห็นอะไร
เหมือนอย่างเวลาเราทำงานด้วยกันหลายคนก็จะแบบมีโม moment เอามาจิ้นกันตลอดเลย
ของเราก็มีครับ
ก็
ตีกัน
ดีกันด้วยความที่แบบสนิทกันค่ะแล้วก็เหมือนทำงานอยู่ด้วยกันด้วยโปรเจกต์เทวพรหมนี้ตั้งแต่แบบก่อนเดบิวต์ก่อนถ่ายทำระหว่างถ่ายทำแล้วก็โปรโมทหลังถ่ายทำอีกก็เลยเจอกันบ่อยมันก็เลยทำให้แบบคุ้นเคยกันแฟนๆก็เลยอาจจะจิ้นกัน
พี่มีตามอ่านบ้างไหมคะที่แฟนเขาแบบมาจับช็อตนู่นช็อตนี้ของเรามาอะไรอย่างเงี้ย
อะอะไรนะคะ
หมายถึงว่ามีตามอ่านไหม
มีตามอ่านไหม
อ๋อติดตามกระแส
ผมเองเห็นตอนวันหลังจากงานบอลนะก็เห็น
บ้านบอลอ่ะ
เห็นขึ้นมาเพราะว่าก็ตามอ่านแท็กของตัวเองอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็เห็น แท็กคู่มันขึ้นมาเลยก็แอบ แอบเข้าไปส่องอยู่นิดนึง
เขาเขาพูดถึงเรายังไงบ้าง
น้องน่ารักครับผม
อ๋อ เขาก็บอกว่า
น้องน่ารัก
พี่ก้าวสุภาพบุรุษ
หน้าหล่อ
อบอุ่นไม่ใช่อบอุ่น
จริงไหมคะ จริงไหมคะจริงไหมจริงไหม
จริงจริง
น้ำเสียงประชด
จริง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 ค่ะ
เขาสุภาพบุรุษยังไงสำหรับพีพีหลังจากร่วมงานมายาวนาน
คือแบบอย่าง
คิดนานจังเลย
คิดมาเห็นป่ะ
อันที่เยอะมีเยอะมีเยอะใช่ไหมมันมีเยอะ
ไม่หนูคิดอยู่ไงว่าจะเล่าเรื่องไหนดี
อ่า
อย่าง
มันเยอะจนเล่าไม่หมด
มันเยอะอะอย่างตอนในกองอย่างเงี้ยตอนนั้นหนู ง่วงนอนแบบเหมือนทำเหมือนทำหลายเขาเรียกว่าอะไรยังไม่ถึงซีนของตัวเองค่ะเราเป็นเหมือนแบบเก้าอี้มันเหลือตัวเดียวอะ แล้วพี่เก้าก็บอกว่าไปนั่งเก้าอี้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกไม่เป็นไรหนูเกรงใจแล้วทีเนี้ยเหมือนพี่เก้าก็ลุกออกไปเลย ก็เลยแบบ
ลุกออกไปเลย
ลุกออกไปเลยแล้วหนูก็งงก็ไม่รู้ว่าแบบโกรธหรืออะไรแต่ก็แบบ
ไม่ก็ ถ้าเราถ้าเราแบบว่าไม่ไม่ลุกหรือว่าแบบไปหาอะไรทำน้องก็คงแบบเกรงใจหรือแบบไม่กล้า
ใช่หนูก็เลยรู้สึกว่า
ก็ต้องต้องลุกไป ไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรก็ว่าไป
หนูก็เลยอ๋อพี่คนนี้โอเค
ซึ่งแค่ลุกไปห้องน้ำก็จะกลับมานั่งเหมือนเดิม
ไม่กลับมาแล้ว
<laughs> หนูก็เลยแบบโอเคถือว่าแบบน่ารักดีอะค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก้าวเป็นไงบ้างน้องเป็นไงบ้างร่วมงาน
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับน้องเป็นคนน่ารักสดใสก็ เอาใจใส่ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ด้วยมันก็มีพลังบวกแล้วมันก็แบบว่าทำให้แบบดีแลกหรือทำงานด้วยกันง่ายขึ้นอะไร
เราดีใจไหมเพราะผลงานเราแค่ออกมาแค่ teaser หลายคนรู้สึกว่าอยากดูแล้วแต่ทั้งที่มันเป็นเรื่องสุดท้าย
รอดูแล้วอะไรเงี้ยเรื่องสุดท้าย
ดีใจมันต้องดีใจอยู่แล้วครับ
ใช่ นอกจากดีใจที่กระแสมีกระแสของพวกเราแล้วก็ดีใจแทนผู้เขียนนิยายพรชีวันด้วย เพราะว่าตอนนี้คือนิยายพรชีวันคือขายแบบหมดเกลี้ยงต้อง pre-order ต้องอะไรกันก็ดีใจแทนผู้เขียนค่ะที่เขียนออกมาแล้วคนชื่นชอบ
อย่างวันงานพี่บอลได้เจอพ่อแม่เราไหมครับ
ได้เจอครับ
เจอค่ะ
ไปไงพ่อแม่ฝากฝังเรายังไงบ้างหรือเขามียังไงบ้าง
เออ
จะก้าวกับพ่อแม่เราว่าไงบ้าง
อย่างผมนี่เจอพี่โป๊ปครั้งนี้เป็นครั้งที่สองพี่โป๊ปก็ยังน่ารักเหมือนเดิมชวนผมเป็นคนชวนผมคุยตลอดผมก็ เกรงใจแกไม่กล้าเข้าไปทักแกนะแกก็แบบว่า เห็นเราแบบเกรงๆแกก็เลยแบบมา relax ด้วยแบบคุยด้วยว่าเฮ้ยปีนี้แบบสนุกสนานนะอะไรเงี้ยส่วนพี่มิวเนาะก็ผมเจอครั้งแรกปีนี้ก็น่ารักมากๆผมมีขอถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ด้วยก็รู้สึกประทับใจทั้งพี่ทั้งสอง
อย่างพอคน อย่างคนคนมาถามก้าวว่าเราต้องเหมือนพ่อกับแม่ยังไงบ้าง มันมันมีความเหมือนไหม
ถามว่ามีความเหมือนมันต้องมีความเหมือนบ้าง
ยังไงบ้างยังไงบ้างถ้าต้อง
อยากให้ไปติดตามดูในละครดีกว่าไอ้เรื่องความเหมือนอะไรเงี้ยส่วน ถ้าในชีวิตจริงล่ะฮะ อาจจะได้ความหล่อจากคุณพ่อมา
อยู่เป็นแล้ว
ความสวยของคุณแม่มาอะไรเงี้ย รวมๆกัน
ค่ะ
อะไรพี่
ดีแล้วดีแล้ว
แล้วอยากพอมาร่วมงานเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างเพราะว่ามันค่อนข้างที่บทบาทแตกต่างจากเรื่องปัจจุบันมากเลย
โอ้ หนู
มันก็คนละมูดเลยเนาะ
คนละ mood เลยค่ะ
คนละมูดเลย
อย่างพรชีวันด้วย character ของหนูเนี่ยค่อนข้างขอโทษค่ะด้วยพรชีวัน character เนี่ยค่อนข้างที่จะแสบซนมีความเป็นเด็กสูงมาก แต่ว่าพอย้ายมาเป็นเรื่อง Follow เนี่ย คือเป็นคุณครูก็จะมีความโตขึ้นมาหน่อย เราจะต้อง สอนเด็กมีความรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูโตขึ้นต้องภูมิฐานมากขึ้นก็ยากอยู่
ยากอยู่
ต้องดูมีภูมิฐานมาก
ขอแจ้งให้ทราบเลยว่ายากอยู่
ยากอยู่ค่ะ
จริงๆเราสองคนตัวผี
ก็เอาจริงก็กลัวนะแต่ผมก็เป็นคนชอบแบบว่าชอบฟังเรื่องผีอะไรเงี้ยฟังทุกคืนก่อนนอนเลย ก็ ก็กลัวแหละฮะ
หนูกลัวค่ะกลัวมาก แต่พี่ก้าวบอกว่าแต่หนูเห็นฟังแบบคลิปเสียงแบบคลิปผีตลอดเลย
ฟังแล้วหลับหรือว่า
ฟังแล้วหลับ แค่อยากรู้เฉย
อ่ะจริงๆพอฟังเรื่อยๆแล้วพอมันต้องมาเล่นหนังผีมันต้องมีเคสอะไรไหมที่แบบว่าต้องทำอย่างนี้ไม่เจอผีหรือว่า
เออเราจะระวงระแวงไหมเหมือนแบบว่าเราฟังมาเยอะ
ผีจะมามุมนี้ไม่อย่าไปมอง
เออนั่นน่ะดิไม่เคยไม่เคยเตรียมตัวรับมือหรือ
อ้าว
เออแต่ทำมือ
อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าเดี๋ยวจะไปทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างที่เขากลัวมากอย่างเงี้ยค่ะแล้วทำไงดีเวลาเราเข้าฉากอ่ะ
เออเขาจะปกป้องเราได้ไหม
นั่นสิหนูก็กลัวอยู่เหมือนกันเพราะว่าปกติอะคือหนูจะไม่ค่อยหนูไม่หนูแทบไม่ดูหนังผีเลย ถ้าแบบไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยอยากดูเพราะว่ากลัวแต่ว่าถ้าได้ยินปุ๊บก็จะนอนไม่ค่อยหลับแล้วเขาก็ต้องเปิดไฟเปิดอะไรหรืออะไรเงี้ยหรือว่าต้องโทรหาแม่แบบโทรค้างไว้จนหลับไป
เราสามารถ
ต้องมีพกพระอะไรคะพกพกขาวของ
ว่าว่าไปถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องเนี้ยว่าจะพกไปแล้วค่ะ
จริงๆเรามีฝากความหวังไว้ที่พี่ก้าวมาว่าพี่ก้าวต้องดูแลเราได้ในกอง
โอ้โหอย่าเลยครับเพราะว่าตอน
อ้าวพี่แจ็คไม่ทราบอีกแล้วเหรอ
แล้วพี่ก้าววิ่งหนีคนแรก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
นั่นน่ะสิ
มันมีเรื่องเล่าคือตอนไปออกกองพรชีวันต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยผมจะถูกทิ้งให้แบบนอนคนเดียวประจำอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปขอของขลังจากน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวเหรอ
ใช่เวลาได้กลับโรงแรมก่อนคนแรกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่า ตามในกลุ่มไลน์อะไรอย่างเงี้ยว่ามีใครกลับมาแล้วหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าว่าใครพกอะไรมาอย่างนี้เหรอ
มันเพลงเนาะ
มันเคว้งจริงๆแล้วแบบว่าบรรยากาศกองต่างจังหวัดเนี่ย โรงแรมมันค่อนข้างน่ากลัว
อ่ะ
ไม่นิดนึงนะฮะมากเลย
อ่ะแล้วเราเรามีเจอไหมเรามีเจอไหม
ยังไม่เจอครับยังไม่เจอแต่ผมว่าผมจะเข้าวงการพระเครื่อง
แต่ว่าก่อนถ่ายเรื่องนี้เราต้องมีการเตรียมพร้อม
รอบนี้จะไม่พลาด
ตอนนี้จะไม่ผ่านครอบครัวลูกความภูมิใจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อย่างอันนี้ไม่ถ่ายทำ
ยังไม่รู้เหมือนกันเลย
สุดท้ายแล้วอยากให้คู่เราฝากขอบคุณคนที่จิ้นเราทั้งที่ซีรีส์ยังไม่ on ละครไม่ on หนังไม่ on แต่ว่าคนก็เริ่มแล้ว
ค่ะก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ชื่นชอบในตัวเราทั้งสองคนแล้วก็ที่เราทั้งสองคนตั้งแต่ละครยังไม่ on เลย แบบรู้มาว่าคนแบบติดตามเราตั้งแต่วันเดบิวต์ตั้งแต่วันเปิดตัวเลย แล้วก็ค่อยๆจิ้นมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นคนที่จิ้นมาก่อนแล้ว หรือว่าคนที่เพิ่งมาจิ้นก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากค่ะ แล้วก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคนต่อไปเรื่อยๆคอยดูการเติบโตไปด้วยกัน แล้วก็พัฒนาไปด้วยกันนะคะ
ครับผม ครับผมก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีครับก็เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้พวกเราสองคนในการทำงานครับก็ยังไงก็ฝากคู่เราไว้ด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ